เมื่อหนุ่มใจเสาะผู้ที่กลัวทุกอย่างบนโลกโดยเฉพาะความสูงจำต้องไปทำอาชีพสตันท์แมนโดดตึก10ชั้นเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูลูกสาวมาดูกันว่าเขาจะเอาชนะความกลัวเพื่อทำอาชีพสตันท์แมนนี้ได้ยังไง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องฝากหัวใจแล้วห้ามเอาคืนก่อนรับชมแอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หนังเปิดฉากมาที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าเซดัตเขาเป็นเด็กขี้กลัวและใจเสาะมากๆผู้เป็นพ่อจึงมักเล่าเรื่องความกล้าหาญของปู่ให้ฟังเพื่อให้เซดัตมีแรงบันดาลใจในการสู้กับความกลัวโดยปู่ได้เปรียบเทียบความกลัวเป็นเหมือนหมาป่าที่เราต้องสู้ด้วยการเผชิญหน้าไม่ใช่หันหลังให้แล้วก็วิ่งหนีไปแต่พ่อก็ไม่ได้แค่สร้างความกล้าให้ลูกชายจากการพูดปลุกใจเพียงเท่านั้นเพราะเขามักจะให้เซดัตฝึกฝนต่อสู้กับความกลัวในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการให้แมงมุมยักษ์มาไต่ท้องหรือการให้เซดัตเข้าไปอยู่ในที่มืดๆกลางป่าแสนน่ากลัวแต่ก็ดูเหมือนว่าวิธีนี้จะไม่ได้ผลกับเซดัตเลยเพราะเขายังคงกลัวอยู่เหมือนเดิมแถมยังเห็นภาพหลอนเป็นหมาป่าเพิ่มมาอีกด้วยทางด้านพ่อก็ไม่ยอมแพ้เขายังคงเดินหน้าพาลูกชายไปสู่ความกลัวใหม่ๆจนมาถึงการโดดน้ำตกสุดอันตรายซึ่งเซดัตก็กลัวความสูงมากๆจนไม่กล้าโดดผู้เป็นพ่อจึงจำต้องผลักลูกชายลงไปซึ่งการที่พ่อพาลูกชายมาสู้กับความกลัวในครั้งนี้มันก็เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตเพราะหลังจากนั้นพ่อของเซดัตก็ได้จากไปด้วยโรคมะเร็งแน่นอนว่าเซดัตเสียใจมากๆที่พ่อจากไปก่อนที่เขาจะได้แสดงความกล้าหาญให้พ่อเห็นหลังจากงานพิธีศพเซดัตจึงได้กลับมาที่น้ำตกอีกครั้งเขายืนทำใจอยู่นานแต่สุดท้ายเซดัตก็ยังเอาชนะความกลัวไม่ได้และมันก็เป็นแบบนั้นมาจนเขาเติบโตมาเป็นหนุ่มเพลย์บอยเจ้าเสน่ห์ซึ่งในตอนนี้สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดก็คือการแต่งงานมีครอบครัวทำให้ชีวิตของเซดัตวนลูปความกลัวนี้ไปเรื่อยๆโดยเริ่มจากการที่เซดัตมักจะจีบสาวด้วยคำพูดที่ว่าคุณคือคนพิเศษคุณแตกต่างจากคนอื่นๆพอสาวๆหลายสิบคนเชื่อในสิ่งที่เซดัตพูดพวกเธอก็หวังจะแต่งงานเลยทันทีและสุดท้ายความสัมพันธ์ก็จบลงเหมือนอย่างเคยแต่แล้วการวนลูปแบบนี้ก็ต้องจบลงเมื่อในวันหนึ่งมีหญิงสาวมาหาเซดัตซึ่งความจริงแล้วเธอก็คือหนึ่งในสาวที่เซดัตเคยบอกรักเคยบอกว่าเป็นคนพิเศษรวมถึงเคยนอนจับมือกันด้วยแต่ด้วยความที่เซดัตผ่านผู้หญิงมาเยอะหลายคนหลายสัญชาติเขาจึงจำผู้หญิงเหล่านั้นไม่ค่อยได้จนหญิงสาวต้องแนะนำตัวเองว่าชื่อปีนาและที่สำคัญคือในวันนี้เธอพาลูกสาวตัวน้อยมาด้วยซึ่งเธอก็บอกว่าเซดัตคือพ่อของเด็กคนนี้ทางด้านเซดัตก็ช็อกมากๆที่อยู่ดีๆก็มีลูกเขาจึงพยายามถามเอาให้ชัวร์ว่านี่คือลูกของเขาจริงๆปีนาเลยบอกว่าเดี๋ยวขึ้นมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเพราะตอนนี้เธอต้องลงไปจ่ายค่าแท็กซี่ก่อนซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ได้ยืมเงินเซดัตแล้วก็รีบลงไป ทางด้านเซดัตก็เลยต้องเอาเด็กมาดูแลให้ก่อน แต่เขาก็เลี้ยงเด็กไม่เป็นเลย ทางด้านหญิงสาวที่มานอนกับเซดัตในตอนแรกเธอก็เข้ามาช่วยดูและมาเล่นกับเด็กน้อย แต่พอเธอรู้ว่าเป็นลูกสาวของเซดัตเธอก็ชิ่งหนีไปเลยทันทีทำเอาเซดัตเซ็งมากๆที่ต้องเลิกรากับสาวๆอีกแล้ว แต่ที่น่าเซ็งและน่าปวดหัวไปยิ่งกว่านั้นคือ ปินาได้ทิ้งลูกไปแล้ว โดยเธอได้โทรมาขอโทษเซดัตแล้วก็ขอให้เขาเป็นคนเลี้ยงลูกต่อทางด้านเซดัตก็ไม่รู้จะทำยังไง จึงจะไปปรึกษาหาทางออกกับเจ้าของร้านกาแฟที่เขาสนิทด้วย และด้วยความเคยชิน เซดัตก็ออกจากบ้านไป โดยที่ลืมคิดไปว่าในตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้ว พอเซดัตรู้ตัว เขาก็ต้องกลับมารับลูก แล้วก็กระเตงพาไปไหนมาไหนด้วยมอไซค์คันน้อย ซึ่งลูกของเซดัตมีชื่อว่าดุยกูเมื่อมาถึงร้านกาแฟ ลุงกับป้าเจ้าของร้านก็แนะนำให้เซดัตเลี้ยงลูกคนเดียวไปเลย มันถึงเวลาสมควรแล้วที่เซดัตจะต้องมีครอบครัว แต่เซดัตก็เป็นกังวลเรื่องเวลาทำงาน อีกทั้งกลัวว่าจะเลี้ยงดูลูกได้ไม่ดี ไหนจะเรื่องอาหารการกิน เรื่องโรงเรียน เรื่องเจ็บป่วย แต่เซดัตก็ไม่ได้กลัวแค่นี้ เพราะเขากลัวไปถึงตอนลูกสาวเป็นวัยรุ่น และกลัวว่าคนที่ลูกสาวเลือกมาแต่งงานจะเป็นคนไม่ดี ทางด้านลุงกับป้าก็เห็นว่าถ้าเซดัตเป็นคนขี้กลัวซะขนาดนี้ ก็คงต้องช่วยตามหาปินาแล้วแหละซึ่งพวกเขาก็กลับมาช่วยค้นข้อมูลเกี่ยวกับปีนาที่บ้านของเซดัตและข้อมูลที่ได้มาก็มีแค่รูปถ่ายของเธอที่มีฉากหลังเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งในอิสตันบูล แต่เซดัตก็ดันกลัวความสูงซะจนไม่กล้าขึ้นเครื่องบิน เขาเลยจำต้องพาลูกน้อยเดินทางโดยใช้รถบัส ซึ่งก็แน่นอนว่าดุยกูร้องไห้เสียงดังตลอดทาง สร้างความเดือดร้อนให้ผู้โดยสารคนอื่นมากๆ ทางด้านเซดัตก็เลี้ยงลูกไม่เป็น ไม่รู้ว่าที่ลูกร้องเป็นเพราะหิวหรือเป็นอะไร เขาจึงไม่สามารถทำให้ลูกหยุดร้องได้ จนในที่สุดรถบัสก็จำต้องให้เซดัตลงกลางทางหลังจากนั้นเซดัตก็กระเตงลูกเดินไปเรื่อยๆ และหวังว่าจะมีใครจอดรับขึ้นรถไปบ้าง ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานก็มีหนุ่มหน้าโหดแต่อยู่ในโหมดรักเด็กจอดรับเซดัตขึ้นรถไปด้วย ทางด้านหนูน้อยดุยกูก็ยังคงร้องไห้ตลอดทางทำเอาเซดัตและเจ้าของรถแทบจะบ้าตาย และหลังจากนั้นไม่นานดุยกูก็อึราดส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วทั้งรถ แต่เซดัตก็กลัวที่จะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูก เขาจึงทำเป็นบอกเจ้าของรถว่าไม่มีอะไร กลิ่นตดผมเอง แต่ในที่สุดพวกเขาก็ทนกลิ่นไม่ไหว จึงต้องยอมเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ ปรากฏว่าหลังจากนั้นดุยกูก็หยุดร้องเลยทันทีหลังจากที่เดินทางไกลมานาน ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงอิสตันบูล และถึงแม้มันจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่เจ้าของรถผู้อ่อนโยนก็รู้สึกผูกพันกับเซดัตและดุยกูมากๆ หลังจากนั้นเซดัตก็ไปที่โรงแรมเลยทันที พอไปถามพนักงาน เซดัตก็ได้รู้ว่าปีนาเคยเป็นครูสอนโยคะที่นี่ แต่ก็ลาออกไปอยู่ต่างประเทศแล้ว และคนที่พอจะรู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนก็คือเพื่อนสนิทของปีนาซึ่งเขาก็กำลังพักอยู่ในโรงแรมนี้พอดี พนักงานโรงแรมจึงแนะนำให้เซดัตไปพบเขา แต่เซดัตก็ไม่สามารถพาลูกน้อยขึ้นอาคารไปด้วยได้ เพราะอาจส่งเสียงรบกวนแขก เขาจึงต้องฝากดุยกูไว้กับสองตายายที่กำลังนอนพักอยู่ริมสระน้ำ ส่วนเซดัตก็ขึ้นไปตามหาเพื่อนของปีนา จนเขาได้ไปเจอกับชายคนหนึ่ง พอเซดัตยื่นรูปปีนาให้ดู เขาก็พาตัวเซดัตเข้ามาในห้องทันที แต่เขาก็ไม่ได้เป็นเพื่อนของปีนา เพราะความจริงแล้วเขาคือผู้กำกับหนัง และเขาก็คิดว่าเซดัตคือทีมงานถ่ายหนัง ซึ่งในตอนนี้ผู้กำกับก็กำลังเครียดกับการหาสตันท์แมนที่กล้ากระโดดตึก10ชั้น เนื่องจากไม่มีสตันท์แมนคนไหนกล้ารับเล่นเลย และในขณะที่ผู้กำกับกำลังดุด่าทีมงานโดยไม่สนใจเซดัตเขาก็ได้ออกมาเห็นว่าดุยกูกำลังจะคลานลงสระน้ำ เซดัตจึงรวบรวมความกล้าเพื่อสู้กับความกลัว จากนั้นเซดัตก็กระโดดตึก10ชั้นเพื่อลงไปช่วยลูก ซึ่งผู้กำกับก็หันมาเห็นพอดี เขาจึงสนใจที่จะให้เซดัตมาเป็นสตันท์แมนใจกล้าในหนังของเขา โดยมีสิ่งตอบแทนเป็นชื่อเสียงและเงินทองที่มากพอสำหรับทำให้ลูกของเซดัตมีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้เรียนโรงเรียนดีๆในเมืองที่เพียบพร้อมทุกอย่างหลังจากนั้นเซดัตก็รับทำงานเป็นสตันท์แมน ซึ่งเซดัตก็สามารถทำงานนี้ได้โดยมีลูกสาวเป็นแรงผลักดัน ซึ่งเซดัตก็รักลูกมากๆ เขาดูแลให้ความรักความอบอุ่นลูกสาวเป็นอย่างดี เรียกได้ว่าในตอนนี้หนุ่มเพลย์บอยได้กลายมาเป็นคุณพ่ออย่างสมบูรณ์แบบเลยก็ว่าได้ในเรื่องของการเป็นสตันท์แมน ถึงแม้เซดัตจะทำอาชีพนี้เลี้ยงดุยกูมาจนอายุ 8 ขวบแล้ว แต่เขาก็ยังคงกลัวทุกครั้งที่ต้องเข้าฉาก สิ่งเดียวที่พอจะช่วยสร้างความกล้าให้ได้ก็คือกำลังใจจากลูกสาว ซึ่งเธอก็มักจะหยุดเรียนมากองถ่ายกับพ่ออยู่เป็นประจำ ส่วนเซดัตก็มักจะเจ็บตัวจากการทำงานเสี่ยงอันตรายนี้ แต่ดุยกูก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร เนื่องจากพ่อบอกเธออยู่เสมอว่าพ่อไม่เจ็บ พ่อเป็นอมตะ ซึ่งดุยกูก็เชื่อที่พ่อบอกอย่างสนิทใจหลังจากทำงานเสร็จ สองพ่อลูกก็กลับบ้านไปพักผ่อน ซึ่งที่บ้านก็เต็มไปด้วยของเล่นเยอะแยะมากมาย แถมเซดัตก็ยังมาเล่นกับลูกด้วย เนื่องจากเขาอยากเป็นทุกอย่างให้กับลูกสาว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือเพื่อน แต่ถึงแม้เซดัตจะเป็นทุกอย่างให้ลูก เขาก็ยังกลัวที่จะบอกความจริงเรื่องแม่ของลูก เขาจึงได้แต่งเรื่องขึ้นมาว่าพ่อแม่เลิกกันแล้ว แต่แม่ก็ยังรักและคิดถึงลูกดุยกูมากๆ และที่เธอไม่สามารถกลับมาหาดุยกูได้ ก็เป็นเพราะแม่ต้องทำภารกิจปกป้องโลก รวมทั้งต้องร่วมงานกับซุปเปอร์แมน สไปเดอร์แมน อีกทั้งยังต้องช่วยบรรดาสัตว์โลกให้ปลอดภัย ซึ่งเซดัตก็มักจะเขียนจดหมายปลอมขึ้นมาให้ดุยกูได้อ่าน ทางด้านดุยกูก็เชื่อทุกอย่างในจดหมายนั้น ทำให้เวลาที่เธออยู่ที่โรงเรียน เธอก็มักจะมีจินตนาการที่หลุดโลก อย่างเช่นการที่เธอเชื่อว่าแม่ตัวเองเป็นนักบินอวกาศคนแรกของตุรกี แถมยังเชื่อว่าหินที่แม่ส่งมาให้เป็นหินจากดวงจันทร์จริงๆ พอดุยกูเล่าเรื่องเหนือจินตนาการแบบนี้ให้เพื่อนๆฟัง เธอจึงมักถูกล้อเลียนและกลั่นแกล้ง แต่ที่ครูเป็นห่วงมากไปกว่านั้นคือ กลัวว่าดุยกูจะติดอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ จนรับมือกับโลกแห่งความจริงไม่ได้ ตัดฉากไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ถึงแม้เซดัตจะแกล้งทำเป็นกล้าหาญทุกอย่างต่อหน้าลูก แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่เขาต้องการให้ลูกช่วย ซึ่งมันก็คือการฉีดยา โดยเขามักจะพาลูกมาเป็นเพื่อนหาหมอด้วยเสมอ หลังจากนั้นไม่นานหมอก็บอกให้ดุยกูออกไปเอาของขวัญข้างนอก ซึ่งความจริงแล้วหมอทำแบบนี้เพื่อที่จะได้พูดเรื่องซีเรียสกับเซดัตตามลำพัง โดยหมอได้บอกกับเซดัตว่าการรักษาครั้งล่าสุดไม่ได้ผล เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว ผมเสียใจด้วยหลังจากนั้นเซดัตก็พาลูกสาวไปเล่นเครื่องเล่นสุดหวาดเสียวที่สวนสนุก ซึ่งก็แน่นอนว่าคนที่อยากเล่นไม่ใช่คนขี้กลัวอย่างเซดัตแน่นอน และที่เขายอมทำขนาดนี้ก็เพราะลูกสาว แต่ส่วนหนึ่งมันก็มาจากคำที่หมอได้พูดว่าเหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว นอกจากเซดัตจะพาลูกมาเล่นเครื่องเล่นแล้ว เขาก็ยังต้องการให้ลูกสาวได้อยู่กับแม่สักครั้งในชีวิต เขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากผู้กำกับ ให้ช่วยแคสหาตัวนักแสดงมาเป็นแม่ให้ดุยกูสักหนึ่งวัน ในตอนแรกผู้กำกับก็จะไม่ช่วย เพราะมันเป็นเรื่องที่บ้ามากๆ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องยอมเพื่อความสุขของดุยกู ซึ่งการคัดตัวแม่ตามที่เซดัตต้องการ มันก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควร เพราะแม่ที่เขาวาดฝันไว้ให้ลูก เป็นถึงหญิงสาวสุดแกร่งและเป็นฮีโร่ของโลก หลังจากที่ได้ตัวนักแสดงเรียบร้อยแล้ว เซดัตก็เขียนจดหมายปลอม เพื่อบอกให้ดุยกูรู้ว่าแม่กำลังจะกลับมาหา และในขณะที่ดุยกูกำลังอ่านจดหมายอยู่นั้น ก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งโทรมาบอกว่าเป็นแม่ของดุยกู ทางด้านเซดัตก็เข้าใจว่าเป็นนักแสดงที่หามา เขาจึงเอาแต่พูดเรื่องการจ่ายค่าจ้าง เรื่องการแสดง แต่ความจริงแล้วคนที่โทรมาก็คือ ปีนา แม่ตัวจริงของดุยกูเช้าวันต่อมา ดุยกูเตรียมตัวที่จะไปเจอแม่ด้วยความตื่นเต้นดีใจ แต่เซดัตกลับมีสีหน้าที่เป็นกังวลมากๆ พอสองแม่ลูกได้เจอกัน พวกเธอก็วิ่งเข้าไปกอดกันด้วยความคิดถึง ซึ่งปีนาก็ทึ่งในความน่ารักสดใส และความเป็นเด็กดีของดุยกูมากๆ เนื่องจากเธอไม่คิดว่าเพลย์บอยอย่างเซดัตจะเลี้ยงลูกได้ดีขนาดนี้ ส่วนเซดัตก็ถามเข้าประเด็นเลยว่ามาหาลูกทำไม แล้วจะเอายังไงต่อ ทางด้านปีนาก็ตอบแค่ว่าเธอคิดถึงลูก อยากใช้เวลาอยู่กับลูก ส่วนจะเอายังไงต่อ เธอก็บอกว่ายังไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกลับถึงบ้าน ปีนาก็ได้เห็นว่าที่นั่นเต็มไปด้วยของเล่นเยอะแยะมากมาย ทำเอาเธอทึ่งมากขึ้นไปอีก ที่ได้รู้ว่าเซดัตทุ่มเทเพื่อลูกมากขนาดนี้ จากนั้นไม่นานดุยกูก็พาแม่มาอวดว่าเธอตามผลงานการช่วยโลกของแม่ตลอด รวมถึงติดภาพที่แม่เซลฟี่กับคนดังทั่วโลกไว้อีกด้วย ในตอนแรกปีนาก็งงๆกับสิ่งที่ลูกพูดถึง แต่พอเธอได้รู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของเซดัต เธอก็ทำเนียนเอออตามที่ลูกพูดไปก่อน พอดุยกูหลับแล้ว เธอก็ออกมาถามเซดัตว่าทำแบบนั้นทำไม ทางด้านเซดัตก็บอกว่าเขาไม่สามารถบอกลูกได้หรอกว่าแม่ไม่ต้องการลูกแล้ว แม่ทิ้งลูกไปแล้ว โดยที่ไม่เคยโทรมาหาสักครั้งเดียว เช้าวันต่อมาเซดัตและปีนาไปส่งลูกที่โรงเรียน ทางด้านดุยกูก็ดีใจมากๆ เธอตะโกนบอกเพื่อนๆว่านี่แหละแม่ของฉัน แม่ฉันกลับมาแล้ว จากนั้นเซดัตก็เอาเรื่องที่ปีนากลับมาไปเล่าให้ผู้กำกับฟัง ซึ่งผู้กำกับก็ได้ถามเซดัตว่านายได้บอกเรื่องนั้นไปหรือเปล่า นายควรบอกให้เธอรู้ไว้นะ ทางด้านเซดัตก็บอกว่าฉันไม่ต้องการให้เธอมาสงสาร ในเย็นวันนั้นเซดัตและปีนาก็ได้รับลูกไปเที่ยวเล่นชมวิว หลังจากที่ลูกหลับไป เซดัตก็ถามถึงเหตุผลจริงๆที่ปีนากลับมาในครั้งนี้ เนื่องจากลึกๆแล้ว เขาก็อยากให้เธอมาใช้ชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ ซึ่งทางปีนาก็ตอบว่าเธอกลับมาเพื่อทำให้ลูกมีความสุขมากที่สุด เซดัตจึงบอกว่าการที่ได้มีพ่อแม่อยู่พร้อมหน้าคือความสุขที่สุดของดุยกู แต่ปีนาก็บอกว่าเธอทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะเธอมั่นแล้ว และเธอก็อยากพาคู่มั่นมาทำความรู้จักกับดุยกูด้วย ซึ่งทางเซดัตก็อนุญาตให้ทำ แต่ลึกๆในใจเขาก็ผิดหวังเสียใจไม่น้อย เช้าวันต่อมาเซดัตและปีนาพาลูกไปรอเจอคู่หมั้นของแม่ ซึ่งเขาก็หล่อเหลาจนทำให้เซดัตรู้สึกแย่ และรู้สึกเสียความมั่นใจที่ดูด้อยกว่า แต่ดุยกูก็ได้อวดพ่อให้ฟังสารพัด โดยเฉพาะความใจกล้าในการเป็นสตันท์แมนทำเอาเซดัตยิ้มหน้าบานแบบสุดๆ แต่แล้วเซดัตก็ต้องหน้าเสีย เมื่อดุยกูชวนให้แม่ไปดูความกล้าหาญของพ่อที่กองถ่ายในวันนี้ตัดฉากไปที่กองถ่าย ในฉากนี้เซดัตจะต้องกระโดดลงมาจากตึกสูงถึง 8 ชั้น แต่ดุยกูก็บอกผู้กำกับว่าพ่อเธอกระโดดลงมาจากชั้น 12 ได้สบายๆ ทางด้านเซดัตก็จำต้องยอมตกลงไปตามนั้น แต่พอขึ้นไปถึงชั้นบน ความสูงในระดับนั้นมันก็ทำให้เซดัตสติแตกจนไม่กล้ากระโดดลงมา ทางด้านผู้กำกับก็เลยโมโหแล้วก็พานไปบ่นดุยกูที่โม้ไว้เยอะและการที่ลูกถูกบ่นด่าแบบนี้ มันก็ได้สร้างความกล้าหาญให้ผู้เป็นพ่ออย่างมหาศาล ซึ่งเขาก็ได้กระโดดลงมาบนเบาะ แต่เซดัตก็ตกลงมาจากที่สูงมากๆจนเบาะเด้ง ทำให้เซดัตหน้ากระแทกพื้นเต็มๆ ซึ่งดุยกูก็ไม่ได้ตื่นเต้นตกใจเหมือนอย่างเคย เนื่องจากเธอเชื่อว่าพ่อเป็นอมตะ พอปีนารู้ว่าลูกคิดแบบนั้น เธอก็เป็นกังวลและกลัวว่าลูกจะหลงอยู่ในจินตนาการมากเกินไป แถมยังกลัวว่าวันหนึ่งเซดัตอาจเป็นอะไรไปจริงๆ ปีนาจึงแนะนำให้เซดัตเลิกทำอาชีพนี้ แต่เซดัตก็ยังยืนยันว่าจะทำมันต่อ เพราะมันเป็นอาชีพที่ทำให้เขาสามารถซื้อของทุกอย่างที่ลูกต้องการได้ ด้วยเหตุนี้ปีนาจึงต้องการเอาลูกมาเลี้ยงเอง ลูกจะได้ไม่ต้องไปใช้ชีวิตอยู่กับพ่อที่ไม่รู้จะตายหรือพิการบนไหน ซึ่งปีนาก็ได้บอกความจริงกับลูกว่า จดหมายทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องโกหกของพ่อ นอกจากนี้เธอก็ได้ฟ้องร้องขอสิทธิ์เลี้ยงดูลูกอีกด้วย หลังจากนั้นเซดัตก็ต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บช้ำและปัญหาชีวิตอย่างหนัก โดยทางด้านลูกสาวก็โกรธพ่อที่โกหกเธอมาโดยตลอด ซึ่งเธอก็ไม่ยอมเล่นด้วย ไม่ยอมพูดด้วย นอกจากนี้เซดัตยังต้องไปขึ้นศาลไปสู้คดี ซึ่งปีนาก็ใช้เป็นข้ออ้างที่ว่าเซดัตเลี้ยงลูกตามใจเกินไป จนทำให้ลูกแยกความจริงกับจินตนาการไม่ออก อีกเรื่องหนึ่งก็คืออาชีพของเซดัตที่มันเสี่ยงอันตรายมากๆ ด้วยเหตุผลเหล่านี้ศาลจึงค่อนข้างเอียงเอนไปทางผู้เป็นแม่ แต่ศาลก็ได้นัดพิจารณาคดีอีกครั้ง เพื่อฟังความเห็นจากบุคคลอื่นๆ และในระหว่างนี้ศาลก็อนุญาตให้ปีนาเจอลูกได้เสมอ หลังจากนั้นปีนาก็ไปรับลูกที่โรงเรียน ในตอนแรกดุยกูก็ยังไม่กล้าไปหาแม่เพราะกลัวพ่อน้อยใจ ทางด้านเซดัตก็เข้าใจดีว่าลูกอยากอยู่กับแม่ เขาจึงอนุญาตให้ลูกไป ส่วนเซดัตเองก็ต้องกลับมานั่งเศร้าอยู่คนเดียว แถมยังกลัวอีกว่าจะต้องเสียลูกสาวสุดที่รักไป ทางด้านผู้กำกับเพื่อนรักของเซดัตก็ได้แนะนำให้เขาบอกความจริงเรื่องนั้น ปีนาจะได้ไม่เข้ามาแย่งดุยกูไปแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วเซดัตก็ไม่กล้าที่จะบอกเมื่อมาถึงวันพิจารณาคดีครั้งที่2ฝ่ายของปีนาก็ยังคงโจมตีเซดัตด้วยประเด็นเดิม ส่วนคนรอบตัวของเซดัตก็ได้มาบอกศาลถึงความเป็นพ่อที่ยอดเยี่ยมของเซดัต พ่อที่ยอมโดดตึก10ชั้นลงมาช่วยลูก พ่อที่ยอมเปลี่ยนตัวเองทุกอย่างจนลูกกลายเป็นทั้งชีวิตของเขา หลังจากนั้นศาลก็พิจารณาตัดสินคดีให้เซดัตเป็นฝ่ายชนะ เนื่องจากศาลรับรู้ได้ถึงความเป็นพ่อที่ยิ่งใหญ่ของเขา แต่เซดัตก็ต้องกลับมาเก็บของเล่นในบ้าน เพื่อไม่ให้ถูกมองว่าเลี้ยงลูกให้อยู่ในจินตนาการมากเกินไป แถมเซดัตยังต้องเลิกทำงานเป็นสตันท์แมนด้วย แต่ถึงอย่างนั้นเซดัตก็ยอมทำตามด้วยความดีใจ เพราะอย่างน้อยลูกก็ได้อยู่กับเขาหลังจากนั้นไม่นานเซดัตก็ได้รู้ข่าวร้าย เนื่องจากปีนายื่นอุทธรณ์ด้วยผลการตรวจ DNA ซึ่งผลการตรวจมันก็ทำให้เซดัตช็อกมากๆ เพราะความจริงแล้วดุยกูไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขา หรือก็คือปีนาทิ้งลูกคนอื่นให้เซดัตเลี้ยงมาโดยตลอด และด้วยเหตุนี้เซดัตจึงเสียสิทธิ์การเลี้ยงดูไปหลังจากนั้นดุยกูก็ต้องย้ายไปอยู่กับแม่ โดยที่เธอไม่ได้อยากไป ซึ่งเธอก็ได้พูดกับพ่อว่า อย่าทิ้งหนูไปนะ หนูอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพ่อ พอเซดัตได้ยินแบบนั้น เขาก็ตัดสินใจพาลูกหนีกลับไปบ้านเกิดของเขา ในขณะเดียวกัน พอปีนารู้ว่าเซดัตพาลูกหนีไป เธอก็ได้ไปถามหากับผู้กำกับ ซึ่งในตอนแรกเขาก็ไม่ยอมบอกแม้จะถูกขู่จับเข้าคุก แต่พอคู่มั่นของปีนาด่าเซดัตว่าไอ้คนบ้าบอ ไร้ความรับผิดชอบ ผู้กำกับก็ทนไม่ไหว และเขาก็ได้บอกความจริงไปว่า คนที่พวกคุณด่าว่าบ้าบอ คือคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับลูกสาว โดยที่ไม่รู้ว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายที่ได้อยู่ด้วยกัน ซึ่งความจริงแล้ว คนที่ป่วยใกล้ตายก็คือดุยกู ด้วยเหตุนี้เซดัตจึงทำเป็นว่ากลัวเข็ม เพื่อพาลูกไปหาหมอด้วยทุกครั้ง นอกจากนี้เขายังสร้างจินตนาการอันแสนสวยหรู ให้ลูกได้มีความสุขมากที่สุดในเวลาอันแสนสั้นนี้ ตัดฉากไปที่เซดัตเขากำลังพาลูกสาวเที่ยวเล่นอย่างเต็มที่ ใช้เวลาด้วยกันอย่างคุ้มค่าและมีความสุข จนในวันหนึ่งปีนาก็ได้ตามมาหา ซึ่งเธอก็ไม่ได้ว่าอะไรเซดัตแถมเธอยังเข้ามาเติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์แบบทำให้เวลาอันน้อยนิดของดุยกูได้มีความสุขมากขึ้นไปอีก2 สัปดาห์หลังจากนั้น ดุยกูก็ได้จากไป ส่วนเซดัตก็ต้องใช้ชีวิตต่อโดยที่ไม่มีลูกสาวอยู่ข้างๆ ไม่มีเสียงหัวเราะหรือเสียงพูดของดุยกูให้ได้ยิน มีแต่เพียงน้ำตาและหลุมศพให้เซดัตได้มองอยู่ตามลำพัง1 ปีต่อมาเซดัตกลับมาที่น้ำตกอีกครั้งเพื่อรำลึกถึงพ่อและลูกสาว หลังจากที่ยืนยิ้มอยู่สักพัก ในที่สุดเซดัตก็กระโดดไปด้วยสีหน้าที่ไร้ซึ่งความกลัวสำหรับหนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่บอกเล่าถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของคนเป็นพ่อ ที่สามารถทำเพื่อลูกได้ทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะยากมากแค่ไหน หรือจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆก็ตาม โดยผู้เป็นพ่อก็สามารถเปลี่ยนพลังแห่งรัก เป็นความกล้าหาญได้อย่างน่าเหลือเชื่อ สุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคนว่า หากคนที่เรารักมากๆป่วยหนักในห้องที่เต็มไปด้วยงู ตุ๊กแก และแมลงสาบ คุณจะกล้าเข้าไปช่วยชีวิตคนที่คุณรักหรือไม่ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ